นี่โรงเลี้ยงนะ โรงเลี้ยง นี่หม้อแกงเขียวหวานอยู่ตรงนี้ วันนั้นนะ
รายการกาลครั้งไหนนะครับ
ครับผม
เรื่องราววันนั้นเป็นยังไงครับ
ได้ครับ เดี๋ยวอธิบายให้หมดเลยนะครับ
จัดไปครับ FC รอเรื่องนี้อยู่
นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ นี่โรงเลี้ยงนะ โรงเลี้ยง นี่หม้อแกงเขียวหวานอยู่ตรงนี้ วันนั้นนะ นี่เปี๊ยกบ้านปูน เปี๊ยกบ้านปูนนี่ ซามู 10 คนล้อมอยู่ น้ำท่วม 2 เมตรครับ ปี 54 ผมอยู่นี่ ผมมองมาเนี่ยตรงเนี้ย เห็นเปี๊ยก ผมมองจากนี่มาเห็นเปี๊ยกบ้านปูนโดนล้อมอยู่นะครับ น้ำสูง 2 เมตร อย่าลืม ผมก็เอาขวดน้ำหลังโรงเลี้ยง มัดกับมัดไว้อย่างนี้ 10 ขวดมัดลอยนะครับ เหล็กอันเดียวนะครับ ผมก็มานี่ ป๊าบ มานี่ ไอ้เปี๊ยกเพื่อนรัก ไอ้เปี๊ยกหันมามอง เปี๊ยกบอก อุ้ย โมโซตามานมาแล้ว ปึ๊บ มานี่ 10 คนนี้ก็มองผม 10 คนนี้บอกผมว่า ซามูต่อ รอสู่ซามุย ผมก็บอกมันว่า อย่ามาซี้สาตอ อย่ามาซ้อสาตีเพื่อนกูนะ ไอ้นี่ก็บอก สมอหลู่ตุ้ย สลุยตุ้ยหมอ ผมก็ซัดเลยเท่านั้นแหละ แม่งเอาตุ้ยหมอนี่ คำว่าตุ้ยหมอแรงมาก ยอมไม่ได้ ผมก็ซัด ซัด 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 10 คนนี้วิ่งหนีมานี่ นี่ครับ 10 คนนี้วิ่งมา พวกมันน่ะอยู่หลังหนามบอลเป็นร้อยมา ผมกับไอ้เปี๊ยกไล่ตามมานี่ ป๊าบ ปึ๊บ เจอพวกมันปึ๊บ ป๊าบ เลี้ยวกลับมานี่ครับ มาเลี้ยว วิ่งกลับมาหมุนรอบนี่ รอบหน้าแดนนี่ ผมก็หมุนวิ่งรอบเนี่ยประมาณ 10 รอบ โชว์ศักยภาพว่าแรงเรายังเหลือ แล้ววิ่งกลับไปใหม่ กลับไปหา 100 คน แล้วก็ชี้หน้ามันบอก 100 คนว่า สมสู่สอหมอ สอต่อลามุย ซุยมุยโต้ลู่ ตู้ลู่เหมาสู หมูสูมูตู้ 10 คนนี้บอกตะโกนพร้อมกัน สุยมุยหลุยตุยนุ้ยสุยนุ้ย ผมก็บอกกันว่า อย่ามาตุ้ยนุ้ยสุย ตุ้ยนุ้ยตุยตุย ตุ้ยนุ้ยเข้ามาให้หมด อ่ะ มันก็เข้ามารุมผม 100 คน ผมก็แทง แทง ไล่แทง แทง ไอ้เปี๊ยกแทงเปิด ผมปิดหลัง เอาหลังชนกัน แทงสวนลุย 100 คนเนี่ยนะ วิ่งอ้อมหนามบอลหนีผมทั้ง 100 คน ผมก็ไล่ตามมัน ไล่ไปชี้ไป สุยมุยหลุยตุย สุยมุยหลุยตุย หลุยมุยตุยมุย แทงสุยมุยสุยมุย วิ่งแทงแทงแทงยับนะครับผม นี่บาดแผลนี่ คิ้วนี่เห็นนะ โดนเหล็กซามูเข้ามาได้แค่ขนคิ้วผมจริงๆนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับผมนะ ปี 54 ปีน้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมเนี่ยสนามบอลเนี่ยท่วมโกนะ เสาโกนี่มิดเลยนะ เพราะว่าผมไล่แทงมันก็วิ่งกันมั่ววิ่งกลับกันนะครับ เรื่องนี้เขารู้กันจริงนะ เขาเล่ากันต่อกันมานะครับ ผิดใจกันคำเดียว ตุยลุยมุ้ยตุ้ยหม้อตรงเนี้ย ผิดใจกับลุยมุ้ยตุ้ยหม้อตรงเนี้ยครับ คำเดียวที่มาน่ะ คำเนี้ยแรงมาก ลุยมุ้ยตุ้ยหม้ออะไรสักอย่างเนี่ยนะ อย่าไปพูด